ให้เอียงซ้าย
เอียงซ้าย
ขวา นะครับ
จำเป็นไหมพี่นุที่เราจะต้องเน้นไปในทางที่อ่อนแรง
สวัสดีครับพบกับพวกเรา DNA กายบำบัดง่ายนิดเดียวนะครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา DNA แกงบัดง่ายนิดเดียวนะครับ ช่องทางที่จะทำให้ทุกท่าน
ได้เลือกวิธีการดูแลทางกายภาพบำบัดอย่างถูกวิธีครับผมนุอนุชัยครับ
ผมเดชเดชชวินครับวันนี้ผมรู้เลย
ครับ
เราถ่ายกันเต็มขนาดนี้
ทำไมครับ สงสัยจะต้อง
มันต้องเรื่องเกี่ยวกับการยืนไหมพี่นุ
ถูกต้องแต่วันนี้ผมใส่รองเท้าแบบผู้ป่วยสโตรกมาเลย
อย่าบอกนะครับว่า
มันนะผมยังไม่เป็นสโตรก ใส่รองเท้า
โอเคโอเคหมายความว่าเราเป็น role model
role model ว่าในผู้ป่วย stroke เองจริงๆก็คือก็อาจจะใส่รองเท้าได้2แบบก็คือหุ้มข้อแบบผ้าใบ
เป็นผ้าใบอย่างนี้กับ
หรือเป็นแบบเขาเรียกว่า slipper sandal
หมายความว่าเป็นสายรัด
ใส่รัดนะครับ
เพื่อให้กระชับเคลื่อนไหวง่าย
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็ป้องกันการหลุด
นะครับ
และหกล้ม
ใช่
อ้าวโห ขายเลยไหม
ยัง <laughs> ขายทุกเรื่องโอเคขายความรู้ก่อนนะครับนะวันนี้เรามาพูดในเรื่องของการยืนทรงตัวนะครับในชื่อตอนว่ายืนทรงตัวอย่างไร
โอเคครับ ยืนทรงตัวอย่างไร
ในผู้ป่วยสโตรกครับโอเคทีนี้ผู้คนพี่เดชเข้าใจไหมว่าในเรื่องของการยืนทรงตัวที่ดีหมายความว่าไง
นะครับ ยืนทรงตัวที่ดีเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องยืนด้วยความมั่นคงลงน้ำหนักที่ขาทั้งสองข้างแต่ปัญหาคือไอ้ข้างที่อ่อนแรงอะลงไม่เต็มใช่ไหมครับพี่นุ
โอเคอธิบายก็คือถูกนะครับยืนบนพื้นรับน้ำหนักบนขาของเราเนี่ยได้อย่างเสมอกันทั้งสองข้างนะครับใช่ในผู้ป่วยสโตรกเนี่ยมันจะมีข้างหนึ่งอ่อนแรงแน่นอน
ครับ ข้างอ่อนแรงครับ
นะครับโดยทั่วๆไปผู้ป่วยก็สมมุติเราอ่อนแรงข้างซ้ายผู้ป่วยก็จะเอียงไปทางขวา
เขาเรียกว่าจะลงน้ำหนักในขาข้างที่เขามั่นใจ
ถูกต้องเพราะว่าถ้าเขาแหย่มาทางขาข้างอ่อนแรงเขาก็จะเสี่ยงล้มเขาก็เลือกที่จะอยู่ในข้างแข็งแรงมากกว่าแต่ว่าพอไปนานๆไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตามมานะครับโดยเฉพาะยืนทรงตัวไม่ดีแล้วมันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการเดินและเสี่ยงล้มได้เพราะว่าใช้ขาข้างเดียวเป็นนานๆย่อมมีอาการอ่อนแรงเพิ่ม
ใช่ไหม อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ
นะครับนะ
หมายความว่าไอ้ข้างที่อ่อนแรงเนี่ยพอเราไม่ค่อยได้ใช้เขาไม่ค่อยได้รับน้ำหนักเขาเนี่ยมันก็มีแนวโน้มจะอ่อนแรงเพิ่มขึ้นได้
เขา ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะข้างแข็งแรงนะก็จะเสี่ยงบาดเจ็บอยู่แล้วเพราะใช้งานหนัก
ข้อเข่าผมเดาเลย
นะ
ข้อเท้า
ก็โดยหลักๆก็จะเป็นที่ข้อเข่า
อ่า
นะครับโดยเข่าแอนก่อน
ครับ
นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ
กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกด
กระดิ่งกุ้งติ้งกุ้งติ้งนะครับเพื่อจะติดตามวิดีโอดีๆนะครับในรอบปีของเรา
อ่า โอเค
นะครับนะไปกันเลยครับ3วิธีเพื่อที่จะเช็คเราว่าเรายืนดีหรือไม่นะครับนะเรามาเริ่มกันวิธีแรกก็คือ
นะครับ ครับผม อ่า
เรามาดูเรื่องของการยืนเดี๋ยวพี่เดชรบกวนยืนตรงกลางนิดนึง
ครับ ครับ
ก็คือเราต้องดูว่าการยืนของผู้ป่วยเนี่ยยืน
อ่า เขาเรียกลงน้ำหนักเป็นไงบ้าง
เท่ากันทั้งสองข้างนะครับก็เราอาจจะใช้กระจกอยู่ข้างหน้าเพื่อให้คนไข้มองว่าตัวเอง
อ่าครับ เหมือนเป็น feedback เป็น feedback
feedback ของคนไข้ว่า
อ่า
เอียงหรือไม่เอียงสมมติอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยก็
ถ้าสมมติว่ากระจกแล้วเอียงมาทางนี้
คือเราลงน้ำหนักข้างขวาเยอะ
ข้างขวาเยอะ อันนี้ให้เราอ่อนแรงข้างซ้ายแล้วกัน
ใช่ถูกต้องแล้วก็
นะครับ
ลองสอบถามผู้ป่วยก็ว่าเขาสามารถที่จะขยับย้ายน้ำหนักมาที่ข้างซ้าย
ครับ อ่า ลงไปด้านซ้ายมากขึ้นได้ไหม
มากขึ้นได้ไหมนะครับตรงนี้ถ้าสามารถทำได้ก็แสดงว่าผู้ป่วยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะยืนทรงตัวดีขึ้น
อ่า
นะครับวิธีการที่2นะครับ
สองครับ
ในการยืนสมมุติเราหรือว่าเรายืนดีแล้วทรงตัวดีขึ้นแล้ว
อืมอืมอืม ครับ
เราเริ่มที่จะใช้ผู้ดูแลก็ได้นะครับที่บ้านนะครับให้แรงต้านนะครับนะโอ้โหไม่ใช่ให้แบบ
ครับ อ่า เออ ใจเย็นๆนะครับผม
นะครับทำช้าๆนะครับ
แกล้งแกล้งแกล้ง
นะครับ ในทิศทางก็คือหน้า
อ่า
หลัง
อ่า
ข้างไปข้าง
อ่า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 
และให้ผู้ป่วยพยายาม
อืมอืม
ที่จะต้านไว้
ต้านกัน
นะครับแล้วอาจจะเฉียง
อ่า อ่า
ขึ้นเฉียงลงแล้วแต่
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนลักษณะเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเราเอาไปฝึกเลยได้เนาะพี่นนท์เนาะ
ใช่มันจะเป็นท่าฝึกไปในตัวนะครับก็เรียกว่าฝึกการทรงตัวแต่ว่าอันนี้เป็นท่าตรวจก่อน
ใช่ไหม อ่า ครับ ตรวจก่อน
คือเป็นท่าไหนที่เราผลักแล้วสมมติไปทางซ้ายแล้วไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อย
อืม ไม่ค่อยอยู่แบบเลอะเซไปเยอะเซไปเยอะ
แสดงว่าในแนวโน้มเนี่ยการลงน้ำหนักในทิศทางนั้นนะมีปัญหา
อ่าอ่า อ๋อ
นะครับแล้วก็3ก็คือเมื่อกี้เราอยู่นิ่งๆผลักแล้ว
ผลักแล้วนิ่งผลักแล้ว
คราวนี้ เป็นคำสั่งแล้ว ให้ขยับไปที่ต่างๆมาข้างห่น้า
อาอ่า
มาข้างหน้า
อ่า
ถ่ายมาข้างหลัง
อ่า
ซ้ายขวา
อ่า อ่า
เฉียงเหมือนกัน
อ่าโอเคเดี๋ยวหน้าหลังเราลองเอามุมนี้ไหมเอาลองมุมนะ
โอเค
อ่าอย่างนี้ไหมใช่ไหม
โอเคมาดูหน้าหลังใหม่หน้า
อ่าลองดูเงี้ย หน้า
อย่างนี้
อ่าอันนี้ก็จะไปแล้วครับ
โอเคหลัง
อ่าหลัง
นะครับเราก็ไม่ใช่ให้คนไข้แบบไปจนแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ให้สุด
ก็คือในจุดศูนย์ถ่วงเขา
จุดส่วนตัวที่ดีของเขานะครับนะโอเคแล้วก็ซ้ายขวา
อ่า โอเค ครับ
นะครับก็เป็น3วิธีที่เราพอที่จะดูคร่าวๆได้นะครับเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปดูว่าถ้า
อ่า ครับ
มีปัญหา
ครับ
เราจะฝึกอย่างไรบ้างนะครับติดตาม
อ่า อย่าบอกนะวันนี้มีการบ้านมาให้แล้ว
ใช่นะครับนะ
โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เราไปติดตามกันเลยครับ
กับ
3วิธีในการดูแล เรื่องของการทรงตัวทำให้การทรงตัวของเราดีแรกก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ย
ดีขึ้น ครับ
มาลองไหม
ให้ผมเป็น subject ดีกว่า
โอเค
ยืนจับงี้
เห็นไหมนะครับโดยวิธีการแรกก็คือนะหาที่เกาะที่ดีๆนะครับ
อ่า อ่าที่ก่อนดีเช่นเก้าอี้
ใช่
นะ
ก่อนนะครับในการที่เราจะฝึกนะครับ
ครับ
สมมุติมีผู้ป่วยมีปัญหาหน้าหลัง
อืม
ก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยถ่ายน้ำหนัก เนี่ยหาที่เกาะแล้วฝึกการถ่ายน้ำหนักอย่างที่เราเมื่อกี้เราตรวจนั่นแหละ
คือ อ่า อ่าอ่า
หน้าหลังนะครับแต่เราต้องมีการที่เกาะไว้เพื่อการที่จะล้ม
อ่า การล้มกันล้ม
นะครับเมื่อทำดีขึ้น
อืม
เกาะน้อยลง
คือให้จับน้อยลงให้แตะแตะ
แตะน้อยลงอาจจะแตะน้อยลง
อ่าให้แตะ
นะครับหรืออาจจะปล่อยมือข้างหนึ่งปล่อยมือข้างเดียวข้างเดียวก่อนอย่าเพิ่ง
อ่าปล่อยมือเอาไปข้าง อ่าเดี๋ยวก่อน ไปมือข้างเดียว
นะครับแต่ถ้าเป็นด้านข้าง
อ่า
เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน
เอามาดูด้านข้างดูด้านข้าง
นะด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับก็เกาะไว้แล้วก็ให้เอียงซ้าย
ครับ น่ะ เอียงซ้าย
ขวา นะครับ
จำเป็นไหมพี่นุที่เราจะต้องเน้นไปในทางที่อ่อนแรง
ให้หาว่าทิศไหนมีปัญหา
อ่าตรวจก่อนตรวจให้รู้ก่อน
เราเน้นข้างนั้น ตัวให้รู้ก่อนว่าข้างไหนมีปัญหา
ตรวจให้รู้ก่อน
นะครับสิ่งที่เราต้องรู้ยืนก็คือผู้ต้องมีผู้ดูแลนะครับถ้าเราไม่มีผู้ดูแล
ครับ อืมอืม
เอาในกรณีที่มีผู้ดูแลก่อนมีผู้ดูแลเนี่ยให้อยู่ในข้างที่เราอ่อนแรงทิศทางที่เราอ่อนแรงเพื่อกันการล้ม
อืม อ่อนแรง อ่าอ่า อ่าอ่า
นะครับนะแต่ถ้า
แล้วจะสังเกตเดี๋ยวผมเพิ่มสังเกตหนึ่งนี่ตอนที่ยืนนี่พี่นุเขาจะประคองตัวกางเกงไว้ตลอดนะเพื่อไม่ให้ล้มอ่ะนะฮะ
ใช่ถ้ามีเข็มขัดนะครับคล้องเข็มขัด
อ่ามีเข็มขัดเข็มขัดด้วย
ด้วยนะครับนะก็คือแต่ถ้าอยู่คนเดียวทำยังไงก็คือเราใช้กำแพง
ครับ อ่า อ่ายืนพิงกำแพงเลย
เราอาจจะเป็นพิงกำแพงเพื่อจะฝึกไปข้างหน้า
อ่า อืม
หลัง ซ้ายขวาเหมือนกันแล้วก็เข้าหากำแพง
อ่า ครับ
นะครับ
คือหมายความว่าถ้าเรามีแนวโน้มที่จะเซลงก็พิงกำแพงไป
เอาข้างที่จะเซเนี่ยเข้าหากำแพงไว้ก่อน
อืมโอเค
นะครับนะนั่นคือในกลุ่มที่เรียกว่าท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งโอเคครับ
โอเคต่อไปเป็นท่าที่สองครับ
ท่าที่สองครับ
เรามาดูกันนะครับท่าที่สองก็คือเราอยู่
เป็นด้านข้าง
เป็นด้านข้าง
อ่าจับนี้
นะครับนะความสำคัญของการยืนทรงตัวที่ดีเพื่อจะเตรียม
ครับ
ให้ยืนให้ดีแล้วก็เพื่อจะเตรียมไปเดินการจะเดินได้ต้องยืนขาเดียวให้ได้
ครับ ไปเดิน ไอ้ยขาเดียวไม่ได้โอเค
ขาเดียวให้ได้ ดังนั้นเมื่อเราฝึกในการทรงตัวในการโยกย้าย
อืมอืมอืม
สายเอวไปมา
อ่าเขาเรียกว่าถ่ายน้ำหนักแล้วอ่า
และ ถ่ายน้ำหนักและสิ่งสำคัญก็คือมายืนขาเดียวกัน
ยืนขาเดียว
ก็หาที่เกาะเช่นเดิมนะครับแล้วก็ให้
ครับ
ยกขาข้างแข็งแรงขึ้น
โอ้ก็คือลงน้ำหนักข้างอ่อนแรง
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
นะครับในเริ่มแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ยกสูงมาก
อ่าก็คือเหมือนแตะๆก่อนแตะๆก่อนแล้วค่อยๆยกอ่า
นี่ แต่ยกก่อนเพื่อให้แตะให้ลอย
อ่าแล้วก็
นะครับในบางรายเนี่ยอาจจะแค่ยกได้แป๊บเดียวระหว่างก็ไม่ผิดอะไรนะครับนะแล้วก็สลับกัน
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าก็สลับเป็นข้างนี้บ้าง
นิดเดียวนะครับนะอะไรเงี้ย
อืม อ่า
นะครับเมื่อวันที่ดีขึ้นเราก็ยกสูงขึ้น
ครับ
แล้วก็อาจจะยกนานขึ้น
อืมอืม
นะครับนะเป็นวิธีการที่ทำได้
ครับ
นะครับต่อไปก็จะเป็นท่าที่3นะครับ
ท่าที่สามตามกันมาเลยครับมุมเดิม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 อ่ามุมเดิมมุมเดิม
อยู่ในมุมเดียวเลยในมุมเดียวเลยในมุมเดิมเลยมุมเดิมเลยมุมเดิมเลย นะครับ
ยังไงฮะ
ย่อเข่า
อ๋อย่อเข่าค่อยๆย่อเข่าเหมือนสควอต
ใช่มันคือสควอตนั่นแหละครับ
อ่าแต่ตรงนี้ก็ประคองอยู่นะพี่โนนะ
ต้องประคองอยู่
อ่า นะฮะ
นะครับนะลงทีเนี้ยสควอตที่ดีทำยังไงก็คือ
อ่า อ่า
เขาอ่อนแรงข้างซ้าย
ข้างซ้าย
ให้ถ่ายน้ำหนักมาซ้ายนิดหน่อย
ซ้ายนิดนึง
แล้วลงให้มันเท่าๆกัน
อืม อืม
นะครับ นะผู้ดูแลก็อย่างที่บอกก็อยู่ในข้างอ่อนแรงนะครับ
อ่า อ่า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 
แต่ถ้าไม่มีผู้ดูแลทำไง
เหมือนเดิม
เอาก้นไปหากำแพง
ดันก้นไปกำแพง
นะครับนะลองดูนะครับ นะก็เป็น
อาจจะให้อย่างนี้ก็ได้ให้เห็นมุมกว้างขึ้นก้นหากำแพง แล้วก็ขึ้น
ครับ เริ่มแรกอาจจะแบบว่าก้นชิดกำแพงหน่อย
อ่าครับ
นะเมื่อดีขึ้นขยับออกมานิดนึง
อ่า ก็คือไม่เริ่มไม่แตะละเริ่มไม่แตะละ
เริ่มไม่แตะเริ่มไม่แตะ
แต่ถ้าจะเซก็พิงกำแพงไปเลย
ถูกต้องนะครับ
อ่าโอเคครับ
โอเคอันนี้เป็น3ท่าที่เราให้กัน
โอ้โห เยี่ยมมากเลยครับพี่โน
นะครับ นะเป็นท่าเบสิกคือพื้นฐานที่ คิดว่าผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็ญาติสามารถดูแลได้จริงๆท่าพวกนี้ในผู้สูงอายุเองเนี่ยก็สามารถฝึกได้แล้วก็ผู้ที่ยังไม่สูงอายุ
ครับ อ่าอ่า
ก็ฝึกได้
ฝึกได้คือหมายความว่าผู้สูงอายุที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของการเดินทรงตัว
ฝึกได้ ใช่
นะครับเรื่องของการเดินที่เดินเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย
ใช่เพราะว่าความแข็งแรงลดลงการรับรู้ทางระบบประสาทลดลงนะครับเราสามารถใช้ท่าพวกนี้มาประยุกต์ได้
นะครับ อ่า อ่า ครับ ครับ
นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือบางคนอาจจะเพิ่มการลุกเร่งการท้าทายโดยการลืมตาและหลับตาซึ่งอันเนี้ย
อ่า
ไม่ได้แนะนำให้ทำทุกคนนะครับ
หมายความว่าอย่าเริ่มทำด้วยตัวเองก่อน
ใช่อาจจะต้องปรึกษาผู้ที่มีความรู้นะครับหรือปรึกษานักกายภาพบำบัดได้ในกรณีที่อยากจะฝึกอะไรที่มันท้าทายเช่นหลับตาฝึก
นะ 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 อ่า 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 คือมันยากขึ้นนะว่างั้นเถอะ
มันยากขึ้น
แล้วมีความเสี่ยงที่จะล้มนะ
ใช่หรือว่าฝึกบนพื้นที่ไม่เรียบ
อ่า
พื้นไม่แข็ง
อ่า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 
อะไรเงี้ยมันก็ต้องปรึกษาผู้ที่มีความรู้ก่อนนะครับนะสำหรับวันนี้
ครับ เขาเรียกท่าเบื้องต้นในการฝึกยืน
ถูกต้องเพื่อจะยืนทรงตัวให้ดีเตรียมที่จะไปเดิน
นะครับ อ่าโอเคครับ
นะครับนะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นวิดีโอที่มีประโยชน์
ประโยชน์กับทุกคนครับ
อีก โอเคนะครับสำหรับนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับพบกับพวกเราครั้งใหม่ในกับ
ครับ
DNA
เกมบำบัดง่ายนิดเดียวนะครับสวัสดีครับ
ง่ายนิดเดียวนะครับสวัสดีครับ